นักร้องสาวมั่นไมลี่ไซรัสลงทุนไปสักลายใหม่เป็นรูปปลาเพื่อรำลึกถึงสัตว์เลี้ยงตัวโปรดที่ตายจากไปค่ะ โดยช่างสักมือทองดรวูโชว์ภาพนี้ และข้อความไว้อาลัยในอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมแท็กไปหานักร้องดัง หลายคนจึงปะติดปะต่อเรื่องได้ เพราะก่อนหน้านี้สาวไมลี่ก็เพิ่งจะโพสต์รูปปลาที่เคยเลี้ยง พร้อมข้อความว่าเธอเกลียดการจากลาค่ะ ส่วนนิตยสาร Vanity Fair ก็นำภาพเก่ามาเล่าใหม่ค่ะ แต่ก็ยังคงเป็นประเด็นให้พูดถึง เพราะเป็นภาพเปลือยทั้งตัวของนางเอกสุดฮอตเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ถ่ายคู่กับงูยักษ์ค่ะ ซึ่งก็เป็นภาพเซตเดียวกับที่สาวเจนนิเฟอร์เคยถ่ายไว้เมื่อกลางปีที่แล้ว พร้อมการเปิดใจหลังโดนแฮกเกอร์ฉกภาพส่วนตัวมาแชร์ แต่ Vanity Fair เก็บภาพนี้ไว้ เพื่อมาลงเรียกกระแสอีกครั้งในนิตยสารฉบับเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยความใจดีของสองหนุ่มสุดหล่อที่ชื่อเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือคริสแพรตและคริสอีแวนส์ที่แท็กทีมกันไปเยี่ยมเด็กๆที่ป่วยโรคมะเร็ง ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านในเมืองบอสตันค่ะ และเพราะหนุ่มแพรตแพ้พนันหนุ่มอีแวนส์เรื่องการทายผลการแข่งขันซูเปอร์โบว์เขาจึงต้องแต่งเต็มเป็นตัวละครในหนัง Guardians of the Galaxy ซึ่งคนที่ตื่นเต้นดีใจสุดๆ ก็คงหนีไม่พ้นเด็กๆ และครอบครัว ที่ได้ต้อนรับสองพระเอกซุปตาร์ที่มาเคาะประตูเยี่ยมเยียนถึงบ้านนั่นเองค่ะ